พูดเป็นการแบบขอบคุณเขาที่มา
เขาบอกวันนี้มีล่าม
เอาพี่ละ
มีล่ามใช่วันนี้มีล่ามแต่ว่า
โชว์ skill
ล่ามที่ว่าคือจะมีโซ่อะค่ะ มันล่ามพิธีกรสองคนเอาไว้ข้างเวทีค่ะ
เราพูดได้เนาะ
อ่ะยกตัวอย่างภาษาเกาหลีที่คุณรู้จักหน่อย
감사합니다
แปลว่า
안녕하세요 แล้วตอนนี้เขาบอกเขาโชว์พร้อมแล้ว เป็นโชว์หรือเป็น teaser
เป็น teaser ตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
เอาล่ะใครอยากดู teaser จากเชียร์นะขอเสียงดังๆหน่อย เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับพี่สไปซ์จ๋า
ไปพบกับ teaser ได้เลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
내 이름은 연서. 잘 나가는 웹 소설가다. 내가 전생을 기억하는 이유는 돈, 사랑이다. 이것도. 정말 남자인 거야. 왜 나를 이건 나의 세 번째 생이다. 예전처럼
อ๋อขอเสียงปรบมือให้ teaser หน่อยค่ะ และศิลปินของเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะ안녕하세요
안녕하세요
สวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวหน่อยค่ะ
인디 티나루짜 아우라 카
อ่าซาคาชาครับ
น่ารักพี่ลีน่าค่ะ
Aoy_tipa 프라데카
สวัสดีครับ 어, 윤잭ครับ สวัสดีครับ 윤준ครับ
น่ารักมากๆเลย
น่ารักเอาอย่างนี้ถามนิดนึงดีกว่าว่าวันนี้แต่ละคนเนี่ยค่ะคืออันนี้เป็นแบบได้รู้หรือเปล่าว่านี่คือบรรยากาศงานวัดของไทยเคยได้แบบ